วันนี้ครับจะพาทุกคนเนี่ยไปชมอีกหนึ่งงานประจำปีสุดยิ่งใหญ่ของจังหวัดสระบุรีครับ โดยนางอังคณาชิตะติติรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีนะครับได้เป็นประธานในพิธีบวงสรวง บุรพมหากษัตริย์ในงานเทศกาลแสงเทียนแห่งศรัทธา น้อมถวายผ้าพระพุทธฉายภายใต้งานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา เนื่องในเทศกาลวันมาฆบูชา ณ วัดพระพุทธฉาย ตำบลหนองปลาไหล อำเภอเมืองสระบุรี จังหวัดสระบุรี โดยมีผู้พิพากษาหัวหน้าศาลแขวงสระบุรี ผู้แทนอธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญาคดีทุจริต และประพฤติมิชอบภาคหนึ่ง รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดฝ่ายทหาร วัฒนธรรมจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการผู้แทน หัวหน้าส่วนราชการผู้แทนในอำเภอเมืองสระบุรี พุทธศาสนิกชนนะครับ แล้วก็ประชาชนนักท่องเที่ยวทั่วไปเนี่ยเข้าร่วมพิธีกันเป็นจำนวนมากอย่างคึกคักครับ ซึ่งภายในงานนะครับก็มีการจัดนิทรรศการอาหารไทย โบราณ สาธิตการทำครับให้นักท่องเที่ยวที่สนใจเนี่ยได้ร่วมกิจกรรมชิมช็อปกันด้วย ตอนนี้ครับใครสนใจงานดีๆแบบนี้นะครับยังคงพอมีเวลานะครับ งานนี้เนี่ยจัดถึงวันที่ หก มีนาคมนี้เท่านั้นครับ